จ้าสวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกๆคนของดาและของน้องเอนะคะ วันนี้ก็พบกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ดามากับของเล่นชิ้นใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นที่ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆจ๋าออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายทั้ง ส่วนแขนนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนแขนลำตัวแล้วก็ บั้นท้ายนะคะสะโพกนะคะเพื่อนๆจ๋าออกได้ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับไอ คนเรานะคะในการรักษาสุขภาพดาไม่เน้นว่าผู้หญิงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสุขภาพก็สำคัญพอๆกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ดังนั้นการมีสุขภาพที่ดีนี่ จะ ช่วยได้มากเลยโดยเฉพาะเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเลยนะคะ แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสมัยนี้ตอนนี้น่ะที่ ถ้าคิดว่าทั่วโลกเลยนะคะ แพงมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าง่ายๆเลยนะคะ ขนมแต่ก่อนนะถ้าซื้อขนมห่อหนึ่งน่ะ1 เหรียญ US ใช่ไหมคะเพื่อนๆจ๋าจะมีชิ้นเล็กๆ12 ชิ้นค่ะ ตอนนี้เหลือแค่8 ชิ้นบางยี่ห้อเหลือแค่6 ชิ้นเองค่ะเพื่อนๆจ๋า คือถ้าเขาไม่ลดราคาเขาก็จะลดปริมาณนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเพิ่มราคาในปริมาณเดิมค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละค่ะ แล้วการรักษาสุขภาพให้ดีนี่จึงสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าพูดแล้วนะ ถ้า หากใครเจ็บป่วยในบ้านในเรือนนี่คนทุกคนในบ้านสมาชิกทุกคนในบ้านต้องไป โรงพยาบาลไปเยี่ยมไปเยียนไปดูแลไปให้กำลังใจนะคะ เพื่อนๆจ๋าเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ บางทีก็เสียความรู้สึกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าบางคนพาไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็จะเหงาหงอยหาก คนในบ้านไม่สามารถมาเยี่ยมเยียนได้อย่างที่ใจหวังนะคะ ก็จะรู้สึกเหงาน้อยเนื้อต่ำใจดังนั้นอย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ นี่ก็คือความคิดส่วนตัวของดานะคะ เพื่อนๆจ๋า ถูกผิดประการจารณญาณในการคิดนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ ดาก็มาเกริ่นต่อของเรื่องของน้องเอนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าต่อจากคลิปที่แล้วที่น้องเอ ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอดีตภรรยาของสามีของเธอ เริ่มจะเข้ามาก่อกวน เริ่มจะอยากจะเข้ามาเป็นมือที่สามเริ่มจะอยากกลับเข้ามานะคะ ก่อไฟเก่าให้คุกรุ่นนะคะเพื่อนๆจ๋า โดยการใช้ลูกเป็นตัวเชื่อมต่อโยงนะคะเพื่อนๆจ๋า น้องเอกับอดีตภรรยาของสามีเธอก็ได้เจอกันหลายครั้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็อย่างว่าความแตกต่างนะคะ น้องเอจะเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่กินไม่เที่ยวนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าน้องเอแต่งงานตั้งแต่น้อยชีวิตของเธอมีแต่ครอบครัวเป็นที่หนึ่งนะคะ บางทีต้องใช้คำว่าเธอรักครอบครัวมากกว่ารักตัวเองเลยค่ะ ก็อย่างที่ว่าเธอคลิปแรกๆนะคะ ที่เธอคิดอยากจะทำร้ายตัวเองปลิดชีวิตตัวเอง แต่ว่าเพราะความห่วงใยครอบครัวเธอจึงไม่ทำอย่างนั้นค่ะ เพราะความห่วงใยคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ บางทีคนเราถ้าสิ้นไร้ไม้ตอกใช่ไหมคะ สิ้นไร้ซึ่งไม้ตอกไม่มีห่วงมีใยแล้วก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว คือจะไม่แม้แต่เสียดายชีวิตตัวเองนั่นก็คือเขาไม่ห่วงใครเลย แต่ถ้าเขามีห่วงนะคะ ห่วงลูกห่วงแม่ห่วงคนที่รักกลัวเขาจะเจ็บปวด จะไม่ทำอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยก็คือความคิดนะคะ ความคิดของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นผิดหรือถูกทุกๆคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าความคิดแตกต่างกันเนาะ โอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะ คุณภรรยาก็จะโทรมาทุกวันทุกวันค่ะเพื่อนๆจ๋าดังดาได้กล่าวแล้วไอในคลิปที่แล้วเนาะโทรมาทุกวันแล้วก็บางทีก็โทรมาถามว่าเธอจะให้อะไรกับลูกไหมวันเกิดเธอจะทำอะไร เธอจะทำไอ้นั่นให้ลูกไหมทำไอ้นี่ให้ลูกไหมนะคะ บางที น้องเอก็จะถามภาษาเมียของเธอนะคะ ว่าทำไมเขาถึงถามแต่เธอว่าเธอจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้ลูกไหมทำไมเขาไม่เคยถามตัวเองว่าฉันจะทำไอ้นั่นให้ลูกทำไอ้นี่ให้ลูกนะคะ คือความคิดมันจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ แต่ว่าดาก็ไม่ใช้คำว่าหญิงไทยกับหญิง ฝรั่งนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าดาคิดว่าเป็นส่วนบุคคลค่ะ เพราะว่าฝรั่งดีก็เยอะแยะ หญิงไทยไม่ดีก็เยอะแยะนะคะเพื่อนๆจ๋าดังนั้นก็เป็นส่วนบุคคลนะคะ ได้ขออนุญาตดื่มกาแฟนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ เธอก็พยายามของเธอนะคะเพื่อนๆจ๋าโทรมา ทุกวันเป็นเดือนค่ะ แต่ว่าจะว่าน้องเอโมโหก็ไม่โมโหนะคะ น้องเอก็คล้ายๆกับว่าชินชานะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่าสามีเธอก็บอกแล้วว่าเขาเลือกน้องเอไม่ได้เลือกอดีตภรรยาของเขา หลังๆมาสามีน้องเอก็เลยไม่รับโทรศัพท์ค่ะ เมื่อ ผู้หญิงคนนั้นโทรหาต้องใช้คำว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะ เมื่อผู้หญิงคนนั้นโทรหาสามีของน้องเอก็จะไม่รับโทรศัพท์ หลายวันเข้าก็จะแท็กมานะคะเพื่อนจ๋าใช้คำพูดค่อนข้างจะหยาบคายคล้ายๆกับว่าเพราะผู้หญิงใหม่ของเธอเหรอเธอถึงไม่รับโทรศัพท์ฉันรับโทรศัพท์ฉันหน่อยทีแล้วก็ใช้ตัว F นะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆหาใครเข้ามาสายฝอหรือคุยกับไอ้คนฝรั่งแล้วจะเข้าใจว่าตัว F นี่คืออะไรใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะก็จะใช้ประโยคคำพูดเหล่านั้น น้องเออยู่เมืองไทยเธอไม่เคยพูดคำหยาบเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเธอจะเป็นคนที่ ระวังคำพูดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าคนที่ปากหนักนะคะเพื่อนๆจ๋า จะ เก็บกดค่ะ แต่ว่าไม่ระบายนะคะ อะไรจะเก็บก็จะเก็บในใจนั่นแหละจะไม่ค่อยพูดมาก แต่ว่าปัญหาน่ะความจริงไม่ใช่ปัญหาเรื่องที่มือที่สามเพราะอดีตภรรยาคือไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงคนนั้นที่เป็นปัญหาหนักของน้องเอปัญหาหนักของน้องเอก็คือเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องที่ห่วงที่จะทำยังไงที่จะมีเงินส่งเสียทางบ้าน ส่งให้แม่ส่งให้ลูกได้เรียน ลูกคนเล็กก็ยังต้องเรียน ลูกคนใหญ่ถึงเขาจะมีครอบครัว แต่ว่าก็ต้องการ ความช่วยเหลือในการสร้างครอบครัวใหม่ในไม่ว่าจะเป็นจากคำแนะนำหรือว่าเรื่องการเงินนะคะ การตั้งต้นชีวิตใหม่ ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องใช้ไอ้ทุนเยอะในการจะทำอะไรนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าดาก็อยากจะฝากท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้น้องเอก็ยังไม่ได้งานนะคะ แต่ว่าก็ต้องอดทนกับ สามีของตัวเอง ซึ่งทั้งโรคจิต ทั้งการเงินขาดตกบกพร่อง ครอบครัวจะรอดแร่ไม่รอดแร่แล้วมาร่มมารอ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนพอมั่งไม่พอมั่งบางทีพ่อก็ช่วย ตรงนั้นก็ ทำให้น้องเอทุกข์ใจพอแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ายังมี มือที่สามเข้ามาแทรก ซึ่งมันทำให้ความทุกข์ใจของน้องเอเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าอย่างว่าเมื่อก้าวมาแล้วก็ต้องก้าวต่อไป ถอยไม่ได้ก็ต้องสู้ใช่ไหมคะเพื่อนๆจ๋าเลือดของหญิงไทยเรา ต้องสู้นะคะเพื่อนๆจ๋าเกิดมาวีรสตรีไทยใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงดาก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ FC ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆคนที่อยากจะมาเป็นสายฝอนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้มแข็งและอดทนนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดหากทุกข์ใจก็ขอให้สู้ หากสุขใจก็ขอให้รู้จักเก็บ รู้จักรักษา รู้จักแบ่งปันเพื่ออนาคตนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีร้อยใช้ห้าใช้ 10นะคะ เพื่อนๆจ๋าอย่ามีร้อยไปใช้120นะคะ เพื่อนๆ ต้องรู้จักเก็บจักกำจักเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคต เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเราต้องวางแผนเพื่ออนาคตค่ะ ก็ขออยากจะฝากเตือนสตินะคะ เพื่อนๆจ๋าทุกข์ใจเท่าไหร่ บางทีถ้าหากเราไม่รักตัวเองเราก็รู้จักรักคนอื่นห่วงคนอื่นนะคะ จะได้ไม่คิดทำอะไรโง่ๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ คลิปนี้ดาก็ได้พูดยาวเลย เดี๋ยวยังไงเราพบกันคลิปต่อไปนะคะ ดาก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆคนที่ให้กำลังใจให้กำลังใจดาแล้วก็ให้กำลังใจน้องเอนะคะคำพูดคำจาดายังใหม่ในการทำคลิปเล่าในการทำคลิปพูด หากพูดวกไปวนมาก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ยังฝึกยังซ้อมอยู่ค่ะ ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับดาให้กับน้องเอนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปมีกำลังใจ สู้ต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าจะได้เป็นตัวแทนของหญิงไทยเรามาเล่าความทุกข์ความทรหดอดทนที่ต้องฟันฝ่านะคะ กว่าที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะเพื่อนๆจ๋าจะพ้นไปได้ถึงไหน เรามาฟังเรื่องราวของเธอต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วพบเป็นคลิปต่อไปคลิปต่อไปมาออกกำลังกายกันด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ